สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับ KalasinInter นะคะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินอันนี้ค่ะ หมกปลาแดก หมกปลาแดกปลานิล หมกปลาแดกปลานิล อยากกินนะ ซื้อนำรถเพิ่นมื้อวาน ก็เลย ยายลาวก็เลยหมกไว้ ก็สิกินตั๊วบัดทีนี้พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บเด้ บีบบักนาวใส่ กินกับหอมแดง พริกป่น โอ้ยเลยตั๊ว ปลาแดกปลานิลนี่เขาเจ้าสิเอือบห้ำมาเทิงๆ เลยพี่น้อง เฮาก็เอามาล้าง ล้างดีๆ แล้วเฮาก็แช่น้ำ ใส่บักนาวกันเด้อ แช่น้ำไว้ บัดทีนี้คันไผอยากทอดกะ ถ้ามันสะเด็ดน้ำ ก็ซั่นก็เอาทิชชู่ซับ แล้วก็ทอดตัวบัดทีนี้ ชุบแป้งทอด ชุบไข่ แต่มื้อนี้ติ๊กอยากกินปิ้ง ก็เลยปิ้ง แซ่บเนาะ กินกับหอมแดง ตัดเค็ม ตัดเปรี้ยว หมกเฮาก็ซอยตะไคร้ใส่แหน่จักหน่อย ใส่ผักอีตู่ ใส่พริกหลอ พริกหลอ พริกป่นจักหน่อย อยู่บ้านก็สิกินง่ายๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่กับยายลาวสองคน กับข้าวอย่างเดียวแหน่ สองอย่างแหน่ มื้อใดเป็นกับข้าวไทย ก็สิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ สองอย่างสามอย่าง ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว หาเฮ็ดเวียกได้แล้ว มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ปลาแดกปลานิลก็มาจากเขื่อนลำปาวเฮานี่ล่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่กี้ที่เคยขายอยู่เด้ เคยเอามาขาย ซุมปลาแดกปลานิล ปลาส้ม ปลาส้มทอดก้าง หม่ำไข่ปลา หม่ำขี้ปลา ซุมนี้พี่น้อง ของดีของจังหวัดกาฬสินธุ์เด้ เอาลูกโดด เอาโดดๆ เลย ใส่พริกป่นอีก แต่ก็ไปรับเพิ่นมาขายอยู่ช่วงหนึ่ง ก็สิได้เซาเอามาขายนั่น บ้านนอกเฮาเนาะ กำลังซื้อมันหน่อย เฮาก็บ่ได้มีเวลาเลาะหาขายจั่งซี้แหม ขายในเพจก็ได้นิดๆ หน่อยๆ บัดทีนี้ยามเฮาสั่งมา เฮาสั่งหลายแพ็ค มันเสีย มันเน่า แต่ปลาแดกปลานิลนี่ ปลาแดกปลานิลนี่น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวมาขายอยู่ ครับ จ้ำกับบักนาวก่อนนะ คันผู้ใดแวะมาเที่ยวเขื่อนลำปาวเนี่ย สิบอกแหล่งซื้อ หนึ่ง อยู่บ้านนาทม ทางไปหาดดอกเกด สอง มันสิเรียงเสลาอยู่ดอกพี่น้อง ทางไปสะพานเทพสุดา หลาย หลายหม่องอยู่ แซ่บ ลูกโดดจัก 4-5 เม็ดละ กินหมดเลย แซ่บดีพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อ เอามาล้างห้ำออก แช่น้ำไว้ ลดความเค็มมันลง มันสิบ่เค็มคักคือปลาแดกอีหลีเด้อพี่น้อง คือปลาแดกตอนอีหลีเนี่ย เค็มหน่อยกว่านั้นอยู่ เขาไว้สำหรับปิ้งทอดนี่แหละ กิน เอาไปเฮ็ดหลนน่ะสิแซ่บ คนไทยเอาไปเฮ็ดหลน หวานบ่เค็มคักปะเนี่ย กินข้าวกับปลาแดก ส่ำนี้ก็อิ่ม ส่ำนี้ก็อยู่ได้ แต่ละมื้อก็มีมื้อกินยาก มื้อกินง่าย แล้วแต่ นั้นอิ่ม อิ่มเลยพี่น้อง คำสุดท้าย อิ่มแล้วทีนี้ แซ่บคัก ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่อยู่ติดตามเบิ่งคลิปจนจบนะคะ ที่ขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ติ๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ